สวัสดีครับผมทันตแพทย์กลยุทธ์พรหมศิริครับเป็นคณะกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ชุดที่ สี่สิบเก้า ครับวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ผมได้มาเยี่ยมชมกิจการสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับตอนนี้ก็จะเป็นสำนักงาน ฝ่ายบริหารจัดการของสหกรณ์นะครับไปเข้าไป เยี่ยมเยี่ยมชมพี่ๆน้องๆสวัสดีครับน้องช่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็มา เยี่ยมชมสหกรณ์เขาขออนุญาตเข้ามาเยี่ยมชมหน่อยอ่า
ค่ะก่อนอื่นแนะนำตัวเองเลยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวจิรชยาของสาราค่ะ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์นะคะ วันนี้ก็จะพาทุกท่านนะคะ ไปเยี่ยมชมบริการของสหกรณ์ออมทรัพย์ของเรานะคะ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ในส่วนของฝ่ายจัดการนะคะ แต่ละฝ่ายมีหน้าที่อย่างไรบ้าง ตามช่องมาได้เลยค่ะ ท่านแรกนะคะก็จะเป็นผู้จัดการนะคะ
สวัสดีครับผู้การสวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตมาเยี่ยมชมนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะยินดีค่ะ
มาเยี่ยมชมครับ
ยินดีค่ะ
การช่วยแนะนำตัวเองหน่อยครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะนางวราพรธงชัยนะคะผู้จัดการสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีจำกัดค่ะ
อ่า โครงสร้างของสหกรณ์เราทำอะไรได้บ้างนะครับผมของ
ตอนนี้โครงสร้างงานบริการของเรานะคะจะมีอยู่สองอย่างหลักๆนะคะก็คือการบริการด้านเงินออมนะคะเช่นหนึ่งการลงทุนในหุ้นนะคะสองการฝากเงินกับสหกรณ์ค่ะ
อืม ครับผม
ส่วนเรื่องที่สองเป็นการการบริการด้านเงินกู้นะคะเราจะมีเงินกู้หลายประเภทนะคะสำหรับสมาชิกสหกรณ์นะคะไม่ว่าจะเป็นเงินกู้สำหรับสมาชิกสามัญเงินกู้สำหรับสมาชิกที่เป็นพนักงานราชการนะคะเงินกู้เพื่อการครองชีพเงินกู้ฉุกเฉินค่ะและเงินกู้โครงการต่างๆตามนโยบายของคณะกรรมการในแต่ละปีเพื่อช่วยเหลือสมาชิกค่ะ
ก็มีหลากหลายผลิตภัณฑ์นะน้องช่อเนาะใช่
ใช่ค่ะ แต่ในส่วนของรายละเอียดที่จะลงลึกเราจะไป สอบถามในฝ่ายสินเชื่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับผมในส่วนของเงินกู้เนาะผู้การช่วยแนะนำโครงฝ่ายแผนกต่างๆของของสำนักงานฝ่ายจัดการของสหกรณ์ออมทรัพย์นะครับผม
ได้ค่ะโครงสร้างหลักๆของเรานะคะเราจะมีผู้จัดการหนึ่งท่านแล้วมีผู้ช่วยผู้จัดการสองท่านนะคะท่านที่หนึ่งเป็นผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายการเงินนะคะซึ่งดูแลอยู่สามฝ่ายก็คือฝ่ายการเงินฝ่ายบัญชีแล้วก็ฝ่ายเทคโนโลยีและสารสนเทศค่ะ
ค่ะ
ส่วนผู้จัดการท่านที่สองนะคะจะดูแลอยู่สองฝ่ายคือฝ่ายบริหารงานทั่วไปนะคะและก็ฝ่ายสินเชื่อค่ะ
อืมครับผมอ่าครั้งแรกก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ
ครับเป็นเป็นคลิปแรกของอ่า YouTube
ค่ะ
ช่อง YouTube ของสหกรณ์
ค่ะค่ะ
กรรมการชุดที่ สิบเก้านะครับนะครับเราก็จะมาพูดแนะนำสำนักงานเราแบบสบายๆนะครับ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
เพื่อให้เป็นข้อมูลให้สมาชิกเรารับทราบนะครับเป็นการเชิญชวนสมาชิกใหม่ด้วยเนาะผู้การเนาะ
ค่ะ ได้
ได้ข่าวว่าสมาชิกใหม่ที่ยังไม่เข้าร่วมสมาชิกสหกรณ์เรามีมีเกือบพันกว่าคนเนาะตามตามที่
ใช่ค่ะ บรรจุใหม่
ใช่ครับป้ายแดงด้วยแล้วก็ป้ายขาวที่บรรจุไปแล้วยังไม่ยังไม่รับรู้ปกติส่วนใหญ่เขาก็จะอะไรล่ะแบบบางคนเขามีเงินแต่เขาไม่ได้เขาคิดแต่ว่าสหกรณ์เราเป็นสถาบันการกู้นะครับจริงๆมันมีมันมีอะไรมากกว่านั้นสิทธิประโยชน์เยอะกว่านั้น
ค่ะ ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสวัสดิการนะคะแล้วก็สิทธิต่างๆที่สมาชิกควรจะได้รับนะคะ
ใช่ครับ อืมใช่โอเคงั้นถือโอกาสเดี๋ยวผมขออนุญาตไป พบปะพิธีเขาให้ก่อนครับ
ต่อไปก็จะเป็นผู้ช่วยผู้จัดการนะคะเดี๋ยวเริ่มต้นที่ท่านแรกนะคะ
เชิญ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุวพลจารุแพทย์ค่ะ ก็ตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการนะคะ ก็ในส่วนของหน้าที่ที่รับผิดชอบก็จะเป็นในส่วนของดูแลในส่วนของฝ่ายบริหาร แล้วก็ฝ่ายสินเชื่อสองฝ่ายค่ะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ในฝ่ายก็อยู่ที่ สิบสอง คนนะคะ แล้วก็งานหลักที่รับผิดชอบส่วนมากก็จะเป็นในส่วนของงานการเจ้าหน้าที่ ซึ่งจะเป็นในส่วนของคำสั่งแต่งตั้งบรรจุในส่วนของเจ้าหน้าที่แล้วก็สวัสดิการนะคะ แล้วก็งานหลักที่ได้รับผิดชอบอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของงานพวกเกี่ยวกับระเบียบคำสั่งประกาศข้อบังคับของสหกรณ์นะคะ รวมถึงในส่วนของงานโต้ตอบหนังสือ แล้วก็งานในส่วนของงานการประชุม แล้วก็โครงการต่างๆค่ะ
โอ้งานเยอะเลยนะครับ
งานเยอะ
งานเยอะพูดพูดเดี๋ยวอีกท่านนึงนะครับ
และอีกท่านหนึ่งนะคะเป็นผู้ช่วยผู้จัดการอีกหนึ่งท่านค่ะ
สวัสดีค่ะศิริลักษณ์เรืองโรจน์นะคะตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการและก็หัวหน้าฝ่ายการเงินนะคะ ก็มีหน้าที่รับผิดชอบดูแลควบคุมกำกับอยู่สามฝ่ายนะคะฝ่ายแรกก็คือฝ่ายการเงินซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายด้วยนะคะแล้วก็เป็นฝ่ายบัญชีสองท่านนะคะแล้วก็ฝ่ายเทคโนโลยีนะคะอีกสองท่านเดี๋ยวเชิญ
เดี๋ยวช่วย ไม่เป็นไรเนาะ
น้องท่านแรกนะคะอภิญญาชัยบุตรน้องแพรวค่ะทำอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวพิญญาชัยบุตรค่ะ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่การเงินนะคะ โอเครับผิดชอบในส่วนของการซื้อหุ้นและก็รับชำระหนี้ทั้งกรณีเงินสดและก็เงินโอนนะคะรวมไปถึงการจ่ายเงินกู้ทุกประเภทค่ะ
คุณ อิงอิงกับผม โอเคปกติเรารับฝากเฉพาะจันทร์ถึงศุกร์เนาะไม่ไม่มีเสาร์อาทิตย์เหมือน
ไป ค่ะ วันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ แล้วก็เป็นวันทำการนะคะ
ครับผมเดี๋ยวนี้เรามีแอปพลิเคชันเนาะไหนพูดถึงแอปพลิเคชันให้ดูหน่อย
ค่ะแอปพลิเคชันนะคะ
ไอ
สมาชิกก็สามารถตรวจสอบรายการซื้อหุ้นนะคะชำระหนี้หรือว่าการฝากถอนต่างๆ
เราเช็คเงินฝาก
ได้ผ่านแอปพลิเคชัน mobile อ่าตอนนี้ใช้ได้เป็นระบบ Android นะคะ
สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่อ่า Facebook เว็บไซต์เราเนาะ
อ่าก็ App Store ของสมาชิกได้เลยค่ะ
ใช่ไหมครับ ครับผม
ค่ะแล้วอยากจะให้น้องแพรพูดถึงการฝากเงินนะคะว่าเวลาฝากเงินสดหรือว่าเงินโอนอะไรแบบไหนนะคะบอกให้ทางท่านผู้ชมได้รับทราบกันนิดนึงค่ะ
ค่ะกรณีนะคะที่สมาชิกจะมาฝากเงินสดนะคะที่สหกรณ์นะคะ สมาชิกสามารถมาได้ในวันทำการนะคะ ตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งนะคะ จนถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีของทุกๆวันทำการค่ะ แล้วก็ในกรณีของเงินโอนนะคะ สมาชิกสามารถโอนเข้าบัญชีของสหกรณ์ได้นะคะ อ่าทุกทุกๆวันเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นวันทำการอย่างเดียวนะคะ
โอนโอนแล้วต้องแจ้งสหกรณ์ยังไงครับว่าเราฝากเงินแล้ว
ค่ะก็โทรแจ้งเบอร์อ่า เอ่อเบอร์ของสหกรณ์นะคะ เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่นะคะดำเนินการฝากเงินเข้าบัญชีทำรายการตามที่สมาชิกแจ้งความประสงค์ไว้ค่ะ
ก็มันก็ real time อยู่เนาะใช่ไหม real time ไหม
ค่ะ
เอ่อไม่ real time ค่ะ
อัปเดต
ไม่อัปเดต real time คือยังเป็น manual อยู่นะคะ
เขาเขาจะอัปเดตตอนไหนครับเราฝาก
อัปเดตสองรอบนะคะ รอบแรกจะเป็น สิบโมงเช้า อีกรอบหนึ่งก็คือประมาณหกโมงเย็น
ของของวันถัดไป
ไม่วันเดียวกันเลยค่ะ
วันเดียวกันอ๋อ
ใช่ค่ะทำทำธุรกรรมแล้วก็จะอัปเดตสองรอบ รอบแรก สิบโมง รอบที่สอง สิบแปดจุดสามศูนย์ น ประมาณนั้น
เขามีจำกัดวงเงินฝากไหมน้องแพรว
วงเงินฝากจะจำกัดเฉพาะสมาชิกสมทบนะคะ
ของของของไอ้สามัญไม่ไม่จำกัดใช่ไหม
ไม่จำกัดค่ะ
มีเท่าไหร่ฝากได้ใช่ไหม
ค่ะ สมทบจำกัดอยู่ที่
<laughs>
ห้าสิบ ล้าน
อ๋อโอเคโอเค
ท่านต่อไปจะเป็นน้องอาทิตย์นะคะ ที่ป๋อมแปมนะคะ
สวัสดีครับอาทิตย์ประชุมรักครับ รับผิดชอบเรื่องเงินฝากของสมาชิกและเงินฝากระหว่างสหกรณ์นะครับ ก็สมาชิกมาถอนเงินฝากเงินได้ที่นี่เลยครับ ทั้งเงินสดและเงินโอน ขอบคุณครับ
ค่ะแล้วอยากจะถามพี่แปมนิดนึงค่ะในส่วนของการถอนเงินนะคะของสมาชิกเนี้ยค่ะเราจำกัดวงเงินไหมคะในแต่ละวันที่สมาชิกจะถอนหรือว่าต้องมีการแจ้งก่อนไหมคะ
อ่าสำหรับการถอนเงินนะครับ ถ้าสมาชิกเข้ามาถอนเงินที่สหกรณ์นะครับ ถ้ามาก่อน สิบเอ็ดโมงเงินจะโอนภายในวันเดียวกันนะครับ แต่ถ้าหลัง สิบเอ็ดโมงเงินจะโอนในวันถัดไปนะครับ ส่วนอ่าจำนวนเงินที่ถอนนะครับ ถ้าเกิน ห้า ล้านรบกวนแจ้งก่อน หนึ่ง สัปดาห์ครับ
อ๋อนั่นหมายความว่าเกินห้าล้านให้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่การเงินของสหกรณ์เนาะโอเคได้เลยค่ะ
ครับผม
เอาละค่ะฝ่ายการเงินก็เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปฝ่ายบัญชีนะคะเริ่มต้นด้วยพี่หัวหน้าฝ่ายบัญชีนะคะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง อ๋ออ๋อเอามา
วนิดาเพิ่มพูนค่ะ หัวหน้าฝ่ายบัญชีทำหน้าที่เกี่ยวกับการบันทึกบัญชีประจำวันแล้วก็ อ่าส่งรายงานต่างๆให้กรมออกงบการเงินค่ะ
ต่อไปค่ะก็จะเป็น
แนะนำน้องๆหน่อยสิแนะนำน้องหน่อยสิ
พี่หมิวนะคะ
สวัสดี
แนะนำน้อง โอ้ไม่ใช่
นวพันธ์ศิริไตรนะคะชื่อหมิวค่ะเอ่อเป็นเจ้าหน้าที่บัญชีนะคะ
ไม่ต้องจริงจังครับเรา
ก็คือรับหน้าที่หลักๆ
เออ
เลยก็คือจะเป็นในเรื่องของการโอนเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝากซื้อหุ้นหรือว่าจะเป็นการชำระหนี้นะคะ ก็คือสามารถโทรเข้ามาแจ้งทางสหกรณ์ได้เลยค่ะหมิวจะรับหน้าที่ในการออกใบเสร็จให้นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าอยากรับใบเสร็จก็สามารถมาติดต่อที่สหกรณ์ได้เลยค่ะ แล้วก็อีกอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของการทำเอกสารนะคะ เป็นรายงานเอ่อเกี่ยวกับทางบัญชีค่ะนำส่งสหกรณ์จังหวัดค่ะ หัวหน้าหัวหน้าฝ่ายสหกรณ์จังหวัดนะคะ แล้วก็เป็นรายงานการประชุมประจำเดือนเกี่ยวกับบัญชีค่ะ
เอ๊ะพี่หมิวคะจะมีสมาชิกหลายๆท่านเนี้ยค่ะเวลาเขาโอนเงินมาเขาอยากจะได้ใบเสร็จในวันนั้นเลยก็สามารถเข้ามาที่สหกรณ์ได้เลยในวันนั้นถูกต้องไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือสำหรับสมาชิกที่โอนเงินมาชำระในในในไม่ว่าจะเป็นฝากหรือว่าซื้อหุ้นหรือว่าชำระหนี้นะคะ สามารถมาติดต่อรับใบเสร็จในในวันที่โอนได้เลยค่ะ แต่ว่าในส่วนของการปรับสมุดก็คือจะก็ก็จะสามารถปรับในวันนั้นได้เหมือนกันค่ะ
ขอบคุณพี่หมิวมากเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นฝ่ายสินเชื่อนะคะ
ครับผม
คุณหมอ
ได้ได้ครับได้
ตามคุณหมอและน้องช่อมาได้เลยนะคะ
ครับผม
ค่ะก็มาถึงฝ่ายบริหารงานทั่วไปนะคะ
ครับ
คุณหมอก็จะมาสอบถามในส่วนของหน้าที่ของฝ่ายบริหารงานทั่วไปนะคะว่า
ครับผม ครับ
ทำหน้าที่อะไรบ้าง แล้วก็มีเจ้าหน้าที่มีใครบ้างนะคะ เริ่มต้นด้วยหัวหน้าฝ่ายเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางนกน้อยเจือจันทร์ค่ะ รับผิดชอบหัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไปค่ะ งานในหน้าที่รับผิดชอบนะคะ สมาชิก ภาพทุกอย่างนะคะ เข้าใหม่ลาออกเปลี่ยนแปลงค่าหุ้น งานสวัสดิการสมาชิกอาวุโสนะคะ และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายนะคะ ดูแลอาคารสถานที่ตลอดจนงานธุรการต่างๆนะคะ งานรับส่งหนังสือ อ่าและงานต่างๆที่รับมอบหมายค่ะ
น้องแล้วใช่ไหมเนี่ย
ดิฉันนางสมพิศสกลสันติพงศ์นะคะ เจ้าหน้าที่ธุรการค่ะ
เป็นไงนะครับ
หน้าที่ที่ได้รับผิดชอบคือ หน้าที่ด้านสวัสดิการสมาชิกเสียชีวิตค่ะ แล้วก็ขออนุมัติเบิกต่างๆ และงานด้านธุรการค่ะ
คนมีชีวิตไม่ได้รับผิดชอบใช่ไหม
สวัสดีครับ ผมนายจิรพัฒน์ภูริธรนะครับ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่พัสดุนะครับ มีหน้าที่รับผิดชอบนะครับจัดซื้อจัดจ้างต่างๆนะครับ แล้วก็คุมทะเบียนพัสดุนะครับ แล้วก็มีหน้าที่รับส่งหนังสือครับงานสารบรรณต่างๆ ครับผม
ค่ะคุณหมอฝ่ายบริหารงานทั่วไปยังไม่หมดนะคะก็จะมีเป็นท่านนิติกรนะคะ
อ่า ครับผม ไป
ไป
อ่า
รับชม
โอ้นิติกรเราได้นิติกรหน้าเข้มมาเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
เออ
ครับผมก็รัตนธรชาววังนะครับผมเป็นนิติกรที่สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลครับผม ก็ในส่วนของงานของผมก็จะเป็นเร่งรัดติดตามหนี้สินนะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของ กฎหมายก็จะมีพวกอ่าระเบียบนะครับพวกข้อบังคับอ่าในการตีความข้อบังคับระเบียบหรืออ่าในส่วนอื่นๆที่ที่จำเป็นจะต้องให้อ่ามีการตีความทางกฎหมาย
ถ้าถ้ามันเกิดข้อข้อตกแย้งของด้านข้อข้อระเบียบเราเราเราก็แม่นที่จะใช่ไหม
ใช่ใช่ครับถ้ามีการข้อโต้แย้งเกิดขึ้นใช่ ใช่ครับ ก็ ครับผมถ้าถ้าเราตีได้ก็อธิบายหรือแนะนำไปแต่ถ้าเราไม่สามารถทำได้ก็อ่าหารือไปยังสหกรณ์จังหวัด
อืมถ้าถ้าผู้
นะครับเพื่อให้ช่วย
เหมือนเหมือนผู้ตรวจผู้ตรวจสอบโต้แย้งมาเราก็ทำได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ ครับก็ก็ได้ครับ
อ่า
ก็ประมาณนี้ครับงาน
โอเคมีกันสองคนครับหรือว่า
ของผมก็อยู่ในห้องจะเป็นห้องไอทีครับผม
ค่ะ
อ่าผมนายสุนีบัวจันทร์ครับ เป็นพนักงานขับรถของสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขอุบลครับ
ไปถูกทางกลับมาถูกกลับกลับมาถูกที่
ครับผม
ไปทุกที่ที่มีทาง
ไปทุกที่ที่มีทาง
อ่าครับผม ครับผม
อืมเอา
ค่ะก็จะมา
อ่าก็
อีกท่านหนึ่งนะคะคุณหมอ
ต่อ
คุณพี่คนสวยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุภาภัยสุภสรนะคะ พนักงานบริการค่ะ พนักงานบริการมีหน้าที่ทำความสะอาด ดูแลภายนอกและภายใน ดูแลภายในอาคาร แล้วก็อำนวยความสะดวกห้องประชุมนะคะ แล้วก็ดูแลคณะกรรมการและสมาชิกที่มาติดต่อค่ะ ยินดีให้บริการค่ะ
กวาดใบไม้ด้วยใช่ไหม
กวาดใบไม้ด้วยค่ะทำได้ทุกอย่าง
สุดยอดเลย
ทำได้ทุกอย่างเลยเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะคะ
โอ้สุดยอดสุดยอด อ่าสุดยอดครับสุดยอดก็ต่อไปเราก็มาดูแผนกไอทีของ
ค่ะ
อ่าของสหกรณ์เราเนาะอ่าเดี๋ยวขอ
ใช่ ค่ะ
อ่า
ตามมาได้เลยนะคะเริ่มต้นที่พีเตอร์ค่ะหัวหน้าฝ่ายไอที
พี่เติ้งนะครับพี่เติ้ง
สวัสดีครับนันทวุฒิสุบูรณ์นะครับผมน้องเติ้งนะครับก็เป็นหัวหน้าฝ่าย ไอ ที นะครับผมเกี่ยวกับเรื่อง ไอ ที ทั้งหมดนะครับทั้งเว็บไซต์ ไลน์ Facebook ก็ดูแลอยู่รวมถึงคลิปนี้นะครับผมก็เป็นหนึ่งในส่วนร่วมนะครับผม
เป็นเป็นโปรแกรมเมอร์เลยเนาะ
ใช่ครับผมเป็นโปรแกรมเมอร์ใช่ครับ
ดูแลโปรแกรมระบบของสหกรณ์เลย
ใช่ครับผม
ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญมากนะครับเพราะว่า ระบบล่มไม่ล่มก็อยู่
ขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> ครับผม
เรียกได้ว่าเป็น
อ่าเว็บเว็บล่มเว็บไม่ล่มก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม
ใครฝากเงินสิบบาทกลายเป็นสิบล้านก็เพราะนี่แหละครับคนนี้แหละครับใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับผม
ดูแลระบบ
แต่ไม่ต้องเป็นห่วงครับเรื่องความปลอดภัยนะครับผมเต็มร้อยครับผมในเรื่องของ Security ของระบบอ่า ไอ ที ของสหกรณ์เราครับผม
อ่า
ก็จะมีน้องๆอ่ามีน้องนะครับน้องณัฐดนัยนะครับที่เป็นมือขวานะครับช่วย
ขวาเลยใช่ไหม
งานนะครับผม
ไม่ใช่ขวาต้องซ้ายเลยวะนี่มีอยู่สองคน
ได้ทั้งขวาทั้งซ้ายครับเพราะมีคนเดียว
ครับด้านในคำมูลครับเจ้าที่คอมพิวเตอร์ครับเป็นมือขวาหัวหน้านันทิวุฒิสุบูรณ์ครับผม
มีมือซ้ายด้วยเพราะมีคน
มือซ้ายด้วยครับ เพราะว่ามีกันแค่สองคนครับ
ซ้ายทั้งขวาเออต้องซ้ายต้องขวา
ครับผมมือซ้ายคือนิติกรครับมือขวาคือนัตนัยครับผม มีหน้าที่อัปเดตเว็บไซต์ ไลน์อัปเดต Facebook ครับอัปเดตทุกๆอย่างครับผม
ขอดูผ้าแมสหนะครับคนคนนอกผ้าแมสหน่อยครับเขาถอดผ้าแมสหน่อยครับ
ข่าวสารเนาะ
โอเคครับ
อ่าไปถูกไว้ใช่ไหมอ่า
โอ้โห
โอเคนะครับ
ต่อไปนะคะคุณหมอ
ครับผม
ตำแหน่งอ่าเอ้ยไม่ใช่ตำแหน่งสิ
ฝ่ายฝ่าย
ฝ่ายสินเชื่อนะคะฝ่าย
เงินกู้สามัญเงินกู้ฉุกเฉินเงินกู้ตามโครงการ
ใช่ค่ะ
งานปรับโครงสร้างหนี้นะครับงานหลัก
ก็จะอยู่ฝ่ายนี้หมดเลยนะคะ
ครับที่เป็นที่สนใจของสมาชิกทุกท่านนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วเชิญเลยครับผม
ได้เลยค่ะตามมาเลยค่ะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝ่ายสินเชื่อนะคะ ข้าพเจ้าชื่อนางนางนิชนันกาญจนเสนะคะ
ข้าพเจ้าเลยเหรอ ธรรมดาก็ได้
ค่ะ
สบายสบายครับ
อ่าตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายสินเชื่อนะคะ งานที่รับผิดชอบก็จะมีเงินกู้สามัญนะคะ กู้สามัญเพื่อการครองชีพ กู้สามัญสำหรับพนักงานราชการนะคะ ก็จะมีเป็นกรณีพิเศษด้วยนะคะสำหรับสมาชิกที่ไม่ได้เข้าเงื่อนไขก็จะเป็นกรณีพิเศษค่ะ แล้วก็นอกนั้นงานย่อยๆก็จะเป็นพวก ทำรายละเอียดดอกเบี้ยสวนทางนะคะกับการแจ้งหนี้เบิกเบี้ยกรรมการนะคะหรือพิมพ์ร่างประกาศโครงการกู้ต่างๆนะคะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็ในฝ่ายสินเชื่อเราก็จะมีเจ้าหน้าที่อีกสามท่านนะคะเดี๋ยว
เดี๋ยว
เชิญ
สอบขอสอบถามนิดนึงครับพอดี
ได้ค่ะ
มีสมาชิกใหม่ที่เขายังไม่ได้เข้าเป็นสมาชิกเนาะส่วนใหญ่เขาจะเข้าใจว่าสหกรณ์เรานี่การกู้การกู้เงินมันจะเป็นการค้ำค้ำกันเขาไม่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อยากเขาเขาจะเขากลัวมีข่าวมาเยอะว่าบางคนไม่ไม่ไม่จ่ายหนี้แล้วทำให้ตัวเองเป็นหนี้ต่อจริงๆแล้วนี่กว่าสมาชิกเราสามารถกู้โดยไม่ต้องให้คนอื่นค้ำได้ใช่ไหมครับแนะนำหน่อย
อ๋อมี มีอยู่สองผลิตภัณฑ์นะคะสำหรับที่ไม่ได้ใช้คนค้ำก็คือหนึ่งจะเป็นการกู้หุ้นกู้หุ้นตัวเองนะคะหรือเรียกเป็นทางการว่ากู้สามัญที่ใช้หุ้นค้ำประกันนะคะตรงนี้ก็จะมีสำหรับสมาชิกที่มีหุ้นมากกว่าหนี้สามัญนะคะก็คือกู้ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่มีหนี้สามัญเลยอันนี้ก็สามารถกู้หุ้นตัวเองได้นะคะหรือสองใช่ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับผม
หกบาทนะคะเหมือนกันกับสามัญเลย
ระยะก็ระยะเวลาก็เท่ากับ
ระยะถ้าเป็นสมาชิกใหม่ก็คือไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบงวดค่ะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือเงินกู้ฉุกเฉินนะคะตัวนี้ก็คือจะไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันแต่ว่าเราจะใช้หลักประกันนะคะเป็นประกันเอกชนหรือฌาปนกิจที่สมาชิก
อืม
มีความประสงค์ที่จะสมัครใช้ค้ำประกันได้ค่ะ
ได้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 เท่าไหร่ครับ
วงเงินกู้ถ้าเป็นสมาชิกสามัญก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสน ชำระ สิบสอง งวดนะคะถ้าเป็นพนักงานราชการก็จะอยู่ที่ ห้าหมื่น ชำระไม่เกิน สิบสอง งวดเหมือนกันค่ะ
ในกรณีที่เขากู้ค้ำกันเองคนเดียวนี่ได้ได้วงเงินเท่าไหร่
อ๋อวงเงินกู้ถ้าเป็นสมาชิกสามัญก็ แปดแสนห้าหมื่น ต่อคนค้ำหนึ่งคนนะคะ
โอ้ ได้เยอะเลยเนาะ
ถ้าเป็นพนักงานราชการก็
แต่งเมียได้เลยเนาะเติ้งเนาะ
ห้าแสน ต่อคนค้ำหนึ่งคนค่ะ
อ่าโอเคโอเค
ค่
อ่า
ทีนี้มีสมาชิกบางรายอย่างเงี้ยค่ะแบบสมาชิกเข้าใหม่เนาะเขาสอบถามมาว่าเอ๊ะเป็นสมาชิกกี่เดือนกี่ปีถึงจะมีสิทธิ์กู้อย่างเงี้ยค่ะให้พี่นุ่นช่วยอธิบายนิดนึง
ะ อ๋อ ได้ค่ะถ้าตามระเบียบของสหกรณ์ก็คือระบุไว้เลยนะคะว่าการเป็นสมาชิกที่สมบูรณ์สามารถกู้สามัญได้ก็คือหากชำระหุ้นได้หกงวดค่ะแต่ว่าถ้าเป็นตัวสมาชิกที่ประสงค์จะกู้ฉุกเฉินหากเงินหุ้นได้หนึ่งงวดก็กู้ฉุกเฉินได้นะคะ
อืมฉุกฉุกเฉินนี่ดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับผม
ค่ะ ดอกเบี้ย ห้าจุดเจ็ดห้า ค่ะ
โอ้ถูกมาก
ถูกมาก
ต้องบอกว่าแผนกสินเชื่อเป็น popular สำหรับสมาชิกเพราะเป็น
ใช่
ค่อนข้างให้ได้ข้อมูลเยอะอ่าเขาต้องการการข้อมูลแล้วก็ต้องการกู้
ค่ะ มาใช้บริการกันเยอะๆนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวแนะนำ
อ่าแล้วก็ในฝ่ายของสินเชื่อเราเองจะมีเจ้าหน้าที่อีกสามท่านนะคะเดี๋ยวเชิญพบกับพี่ๆแล้วก็น้องๆได้เลยค่ะ
รบกวนเวลาทำงานหน่อยนะครับ
อ่าสวัสดีครับผมนายทัศนัยจารุศิลป์นะครับตำแหน่งเจ้าที่สินเชื่อครับ
สบายๆก็ได้
ทำ
ทำทำอะไรบ้างครับผม
อ่าอ๋อ
งานที่ได้รับมอบหมายในตอนนี้คืออะไรบ้างคะ
ก็คือรับสัญญาเงินกู้แล้วก็คำนวณเงินกู้และสแกนเอกสารสัญญาเงินกู้และจัดเก็บครับ
โอเค สองสีเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวฤทัยชนกพิกุลค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายสินเชื่อนะคะ หน้าที่รับผิดชอบก็คือจะเกี่ยวกับงานปรับโครงสร้างหนี้ค่ะ งานเปลี่ยนแปลงเงินต้นสามัญงานขอผ่อนผันการชำระหนี้นะคะ รายเดือน แล้วก็งานตอบไลน์ Official ค่ะ แล้วก็อีกงานก็คือเป็นงานรับสัญญาคำนวณเงินกู้ประเภทต่างๆค่ะ
สวัสดีค่ะวราพานิชพรมมาค่ะ เจ้าหน้าที่สินเชื่อค่ะ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายก็จะเป็นรับสัญญาเงินกู้ฉุกเฉิน งานเกี่ยวกับหลักประกันสินเชื่อ แล้วก็คำนวณรับสัญญา รับสัญญาสามัญทั่วไปค่ะ
ครับ ต่อไปเราก็มาอยู่ที่งานกองทุน
กองทุน
งานสมาคมใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็น
อ่าโอเค
เริ่มต้นที่กองทุนอุบลอุ่นใจนะคะพี่สาวสวยที่ดูแลเรื่องนี้นะคะ
ยิ้มสวยจัดฟันแล้ว
สวัสดีค่ะ กัญญากรโชติชัยค่ะ เจ้าหน้าที่กองทุนอุบลอุ่นใจ แล้วก็ดูแลกองทุนล้านอีสานนะคะ ก็ของกองทุนอุบลอุ่นใจเนี่ยก็จะมีสมาชิกตอนนี้ก็ สามพัน กว่าคนแล้ว แล้วก็เป็นสำหรับค้ำเงินกู้ให้กับสมาชิกนะคะ และในส่วนของกองทุนล้านอีสานก็จะเป็นล้านอีสานที่หนึ่งล้านอีสานที่สองเนี่ยจะเป็นกรณีที่สมาชิกมีความสนใจ ซึ่งกองทุนนี้จะจุดเด่นตรงมีเบี้ยประกันค่อนข้างจะถูกกว่ากองทุนอื่นๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณหมอก็จะไปอีกหนึ่งสมาคมนะคะทีนี้
โอเค อ่า ใช่ครับใช่ครับก็เป็นอยู่ใกล้ๆกันเนาะ <laughs> ก็พี่
ค่ะ เป็น ใช่ค่ะเป็นเจ้าหน้าที่อีกท่านหนึ่งนะคะที่ดู
พี่อัมพวา
ใช่
อ่าสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อนางอัมพวาพวงสุขนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ ที่ดูแลศูนย์ประสานงานสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขอุบลนะคะ คือในในตัวของเจ้าหน้าที่เองนะคะ ก็จะดูแลในส่วนของสมาคมสสททร้านที่หนึ่งค่ะ
ค่ะ
มีกี่สมาคมครับของพี่
ที่ดูแลณปัจจุบันตอนนี้คือสาม สามสมาคมค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
อ๋อ
สสททนะคะ ที่ที่สมาชิกเขาเรียกกันคือ อะไรนะร้านที่หนึ่งกองทุนร้าน
ร้านที่หนึ่ง
อันนี้อ่า
ที่หนึ่งค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีตัวกองทุนร้านที่สองค่ะ แล้วก็จะมีสสชสอชุมนุมสหกรณ์อีกหกแสนบาทนะคะค่ะ ก็จะมีดูแลอยู่ที่สองสมาคมหนึ่งกองทุนค่ะ
สมาชิกหลายๆท่านนะคะอยากจะรู้ว่าแต่ละสมาคมแต่ละกองทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแตกต่างกันยังไงคะพี่หญิงช่วยแนะนำให้สมาชิก
ใช้ใช้ยังไงเขาจะเขาจะใช้ยังไงครับ
ใช่แบบผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างแตกต่างกันยังไงอย่างเงี้ยค่ะในการเลือก
เลือกใช้อ่า
ใช้ค่ะ
ในการเลือกใช้นะคะ ในส่วนของสสททร้านที่หนึ่งที่เราเรียกกันนะคะ ที่จะมีความคุ้มครองเงินที่หนึ่งล้านบาทก็คือ ส่วนใหญ่สมาชิกของเราคือใช้เป็นหลักค้ำประกันในการกู้กู้ด้วยนะคะ ส่วนที่สองคือใช้เป็น หมายถึงว่าเป็นสวัสดิการหรือเป็นเงินสงเคราะห์ให้กับทายาทสมาชิกที่เขายังไม่มีหลักประกันอื่น
อืม
ค่ะ แล้วก็ตัวกองทุนล้านที่สองเนี่ยมันจะเป็นตัวสับเซตของ ตัวล้านที่หนึ่งอันแรกอยู่แล้วนะคะ ก็คือตรงนี้คือทางบริษัทเขาเนี่ย ได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อเพิ่ม สวัสดิการให้กับสมาชิกในการคุ้มครองอีกหนึ่งล้านบาทนะคะ แล้วเราก็จะใช้ตัวนี้ในการเป็นหลักค้ำประกันเงินกู้ด้วยนะคะ คือเป็น สร้างเสริมหมายถึงว่าสวัสดิการให้กับสมาชิกโดยที่ไม่ต้องไปหาซื้อประกันภายนอกที่มันมีราคาแพงมากกว่านี้นะคะ
อ๋อโอเคโอเค
ค่ะ ค่ะ
ได้ความรู้ได้ประโยชน์นะครับ
ค่ะ
ถ้าใคร จะกู้เงินก็ต้องมาตรงนี้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะก็ต้อง มาหาพี่อัมพวาของเรานะ
ทั้งอันนี้ก็อันนี้สามสมาคมอันนั้นสองสมาคมใช่ไหม
ค่ะสองสอง
เป็นเป็นรวมเป็นห้า
สองใช่ค่ะแต่ว่าก็มีมีที่ต้องดูแลอีกก็คือสสบสองอันนี้ก็ดูแล แต่ว่าพอดีตอนนี้ไม่ได้เปิดรับสมาชิกใหม่ก็เลยจะไม่ไม่ยุ่งมากค่ะ
อืมโอเคโอเค ครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่าได้ความรู้เอ่อได้ได้ได้รู้จักฝ่ายจัดการของสหกรณ์ออมทรัพย์อุบลราชธานีเป็นอย่างดีนะครับถ้ามีโอกาสข้างหน้าเนาะเราก็จะได้มาอ่าอ่า
ได้ความรู้ ใช่ค่ะ ค่ะ
พูดคุยกับพี่
พูดคุยกันอีก
เจาะเราแต่แต่ละแผนกแต่ละประเด็นที่สมาชิกทุกท่านอยากรู้นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะลงลึกไปอีก
ครับผมสำหรับวันนี้ผมมิสเตอร์สหกรณ์อ่ามิสซิส
ค่ะ และ มิสซิสสหกรณ์ค่ะ
ครับก็ขอจบคลิปวิดีโอนี้ไว้แค่นี้ครับผมเดี๋ยวพบกันกับคลิปวิดีโอหน้าครับ
ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ